ถ้าไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อโมเดลกันดั้มรุ่นไหนดี เราขอแนะนำตัวนี้ให้เลยครับ เพราะนอกจากจะเป็นโมเดลของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สอง กันดั้มตัวต้นฉบับสุดคลาสสิกแล้ว คุณภาพของรุ่นนี้ยังเหนือชั้นกว่ารุ่นอื่นๆ ที่ราคาใกล้กันอย่างเทียบไม่ติด เพราะตัวนี้เป็นรุ่นที่ทำมาฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของซีรีส์กันดั้มเทคโนโลยีการแยกสีจุดขยับต่างๆ จึงเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดและการออกแบบก็เน้นไปที่การขยับการจัดท่าโดยเฉพาะทำให้สามารถมั่นใจเลยว่าไม่ว่าเราอยากจะได้ท่าอะไรก็สามารถจัดได้ตรงใจอย่างแน่นอน ถือเป็นรุ่นคุณภาพที่ถูกใจคนรักกันดั้มทุกคนครับ เชื่อว่าหลายคนเมื่อได้เห็นโมเดลกันดั้ม เอส ดี ตัวนี้ครั้งแรกต้องรู้สึกหลงรักไม่ใช่น้อย โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่นำเอาคาแรคเตอร์สุดน่ารักอย่าง Hello Kitty มาฟิวชั่นกับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สอง ฉบับ เอส ดี ซึ่งมีความโดดเด่นตรงที่หัวของหุ่นสามารถถอดเปลี่ยนได้ระหว่างตัวละครทั้งสองตัว จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สอง ตัวเดิมก็ดูเท่หรือจะเปลี่ยนเป็นหัว Hello Kitty ก็ดูน่ารัก และด้วยความพิเศษนี้เองทำให้โมเดลกันดั้มรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ สำหรับโมเดลกันดั้มตัวนี้สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยครับว่าเป็นโมเดลกันดั้มที่ดีที่สุดในยุคสมัยนี้เลยทีเดียว ด้วยรุ่น Perfect Grade Unleashed รุ่นที่ดีที่สุดใหม่ที่สุดที่ทำออกมาฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของกันดั้มโดยเฉพาะและเหนือล้ำกว่ารุ่นอื่นๆในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดที่เยี่ยมที่สุดจุดขยับที่ออกแบบมาเพื่อฉากแอคชั่นที่ดีที่สุด ระบบปรับเปลี่ยนรูปร่างที่ทันสมัยที่สุดและระบบไฟในตัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหมู่โมเดลกันดั้มด้วยกันที่สำคัญแม้จะดูยุ่งยากแต่ทางผู้ผลิตเขาก็เคลมมาว่าออกแบบให้ต่อง่ายอีกด้วยแม้ราคาจะสูงไปสักหน่อยแต่ถ้าเป็นคนรักกันดั้มยังไงก็ห้ามพลาดครับ สำหรับโมเดลกันดั้มตัวนี้มาจากกันดั้มเกรดพิเศษอย่าง Metal Build ที่นำเอากันดั้มสุดคลาสสิกกันดั้ม เอฟ เก้าสิบเอ็ด มาปรับแต่งดีไซน์ใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย อีกทั้งยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการลงสีที่ประณีตคมชัดช่วยมอบความรู้ให้ตัวโมเดลคล้ายกับหุ่นยนต์ของจริงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับอาวุธตระกูล beam แบบครบชุดไม่ว่าจะเป็น Beam Rifle Beam Launcher Beam Shield Beam Generator และ Beam Saber อีกหนึ่งคู่เสริมด้วย Twin Waist Bar ด้านหลังจึงถือได้ว่าเป็นโมเดลกันดั้มที่ครบเครื่องมากๆอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับโมเดลกันดั้มวิงกันดั้มซีโร่เป็นกันดั้มที่ปรากฏตัวในมินิซีรีส์ โอ วี เอ อย่าง Mobile Suit Gundam Wing Endless Waltz ซึ่งความพิเศษของหุ่นกันดั้มตัวนี้คือปีกสีขาวขนาดใหญ่ที่ดูพริ้วไหวสวยงามให้ความรู้สึกราวกับเป็นเทพพิทักษ์ของเหล่ากันดั้มเลยทีเดียว อีกทั้งยังมาพร้อมกับปืน Twin Buster Rifle ทรงพลังสำหรับปราบศัตรู นอกจากนี้ยังสามารถแปลงเป็นยานรบได้ด้วยการนำชิ้นส่วนโล่มาประกอบเข้ากับบริเวณด้านหลังของโมเดลกันดั้มครับ สำหรับ Astray Red Frame ถือว่าเป็นกันดั้มที่ได้รับความนิยมทั้งในการ์ตูนและเหล่าบรรดานักสะสมโมเดลกันดั้ม เพราะมีความโดดเด่นด้วยสีแดงเพลิงตัดกับขาวตลอดทั้งตัว อีกทั้งยังมาพร้อมกับดาบคาตานะขนาดใหญ่ ทำให้ดูน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น ซึ่งความพิเศษของรุ่น Revice นี้ก็คือการเพิ่มดาบคาตานะขึ้นมาอีกหนึ่งเล่ม ทำให้ Red Frame ตัวนี้มีอาวุธเป็นคาตานะคู่ช่วยเพิ่มความน่าเกรงขามและดูเตรียมพร้อมสำหรับการออกรบตลอดเวลา สำหรับโมเดลกันดั้มตัวนี้ เรียกได้ว่าใหญ่กว่าพรีเมียมกว่าใครแน่นอนครับ เพราะรุ่นนี้เป็นเกรดย่อยของ เอ็ม จี อย่าง เอ็ม จี อี เอ็กซ์ Master Grade Extreme ที่คุณภาพดีกว่าเดิมอย่างเทียบไม่ติด และจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครของโมเดลกันดั้มตัวนี้ก็คือ ฟังก์ชันไฟเลดแบบสองสีทั่วตัวเพื่อให้กลไกการแปลงร่างเหมือนกับในการ์ตูนซีรีส์มากที่สุด นอกจากนี้ในส่วนของการแอคชั่นต่างๆก็ออกแบบมาเพื่อรองรับกับฟังก์ชันไฟนี้โดยเฉพาะ และยังมีฐานทัพ hangar base สำหรับตั้งโชว์อีกด้วย เรียกได้ว่าพรีเมียมจัดเต็มสมราคาจริงๆครับ สำหรับโมเดลกันดั้มรุ่นนี้มาจากซีรีส์ เอส ดี ดับเบิลยู Hero และสามก๊กที่ได้จับเอาขุนศึกและกวีผู้ปราดเปรื่องในตำนานสามก๊กอย่างโจโฉหรือเกาเกามาดัดแปลงตามแบบฉบับของ เอส ดี กันดั้มโดยมีความโดดเด่นที่ชุดเกราะสีทองพร้อมปีกสุดเท่ เสริมรายละเอียดด้วยสีแดง น้ำเงินและขาวอันเป็นสีเอกลักษณ์ประจำกันดั้ม อีกทั้งยังมาพร้อมกับชิ้นส่วนเสริมอย่าง clear part สีฟ้าใสที่สามารถนำไปตกแต่งใส่หมวกปีกและดาบของโมเดลได้ซึ่งช่วยเพิ่มความโดดเด่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ โมเดลกันดั้มตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีคอนเซปต์ในการออกแบบไม่ธรรมดาครับ เพราะมาในแนวคิดของหุ่นหนึ่งตัวกับชุดเกราะสามแบบทำให้โมเดลตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนพลิกแพลงได้สารพัดนึก ซึ่งนอกจากรูปแบบใส่เกราะที่ปรากฏอยู่ตรงภาพหน้ากล่องแล้ว เรายังสามารถถอดเกราะออกมาเพื่อเล่นเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง และใช้เกราะที่ถอดมาประกอบเป็นเครื่องบินได้อีกด้วย เรียกได้ว่าคุ้มแสนคุ้มซื้อหนึ่งได้ถึงสามในด้านรายละเอียดอื่นๆก็ทำได้เป็นอย่างดี ต่อง่ายข้อต่อดีแยกสีสวย เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆจนไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนซีรีส์กันดั้มมาโดยตลอด รับรองว่าต้องชอบเจ้าตัวนี้แน่นอนครับ เพราะหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นตัวเอกของซีรีส์ที่เปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้อย่าง Mobile Suit Gundam Iron Blooded Orphans ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นหุ่นที่ออกแบบมาได้อย่างดีเยี่ยม ดุดันทรงพลังและดิบเถื่อนตรงคอนเซปต์สัตว์ป่าของตัวหุ่น ซึ่งโมเดลตัวนี้ก็ทำออกมาได้ตรงตามต้นฉบับ รายละเอียดต่างๆทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สำคัญยังต่อง่ายและราคาไม่แพงถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นน่าซื้อที่เราอยากแนะนำเลยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด